ก็เป็นคนชอบทานของมันแหละครับ แกงกะทิ
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ใจกลางตัวเมืองประจวบเลยค่ะ วันนี้นะคะชิวได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะ จากลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากโรคคอเลสเตอรอลสูงค่ะ สูงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะสูงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าแนะนำตัวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อคะแนะนำตัวนะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ
ครับผมชื่อสุวัฒน์จันทภัทรางกูลนะครับ ก็เคยทำงานธนาคารมา พอเกษียณมาก็ก็ไม่ได้ทำอะไร แต่นี้ เอ่อผมก็มีการไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพประจำปี พอไปตรวจแล้วเกี่ยวกับเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยสูงมาก สูงไปเกือบถึงสามร้อย
อืม ตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่นะคะ
หกสิบสี่ฮะ
หกสิบสี่
ครับ
แล้วพอไปตรวจ คือคุณพ่อไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว
ใช่
นะคะ ทีนี้คุณหมอปักเลยว่าคอเลสเตอรอลสูง
คอเลสเตอรอลสูงค่อนข้างสูงเยอะ ต้องต้องทานยาต้องต้องต้องรักษา
อืม งั้นเราต้องเท้าความก่อนว่า แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อมีกิจวัตรประจำวันลักษณะการทานอย่างเงี้ย ชอบชอบทานอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ก็เป็นคนชอบชอบทานของมันแหละครับ พวกแกงกะทิหรือพวกของทอด
อืมอาหารไทยก็จะต้องมาควบคู่กับแกงกะทิ
อืม อืม ใช่
อะไรอย่างงี้อร่อย แล้วอยู่หน้าโรงเรียนด้วย ลูกชิ้นทงลูกชิ้นทอดค่ะ
<chuckles> ใช่ มีผลกระทบมาก็คือเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดนี่แหละ
ค่ะ
มันสูง
อืม พอคอเลสเตอรอลสูงแล้วมันมีอาการยังไงบ้างคะคุณพ่อ
อาการที่ตามมาเท่าที่ผมสังเกตก็คือมักจะปวดหัวเวียนหัว
อ่าฮะ
มีอาการปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ
ก็ต้องกินยาแก้ปวดหัวอะไรพวกเนี้ย
ก็คือยาจากโรงพยาบาล
ใช่
เยอะไหมคะคุณพ่อ
ตอนนั้นก็สามสี่ตัวเหมือนกันนะ
อืม แล้วตอนนอนมียังมีอาการอะไรอยู่ไหมคะ
เออ แล้วอาการตามมาคือนอนไม่ค่อยหลับ ผม
อืม
สังเกตว่านอนไม่ค่อยหลับ
อืม
หรือว่าพอหลับไปแล้วพอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่หลับละ
ค่ะ
หลับยาก
ก็จะตื่น ตื่นไวไหมคะ
ตื่นคืนตื่นสามสี่ครั้งเหมือนกัน
อืม มันทำให้ประสิทธิภาพการนอนของเราเนี่ยก็แย่ลงไปด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ พอตื่นมาแล้วมันจะนอนไม่ค่อยหลับละ
ค่ะ เห็นคุณพ่อเปิด เปิดร้านถ่ายเอกสารด้วยมันส่งผลผลกระทบกับการงานของเรายังไงบ้างไหมคะคุณพ่อ
ครับ มันก็มีฮะ บางครั้งเนี่ยมันจะมันจะปวดหัวเวียนหัวนี่แหละ
อืม
ระหว่างเราอยู่หน้าร้านทำงานอะไรเนี่ย
อ๋อ เวลาลูกค้าเข้ามาอยู่ดีๆมันปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วมันจะทำให้เราอยากอาเจียนอ่ะ อยากอยากจะนอน
อ๋อมีอาเจียนด้วย
ใช่ มันมันมันค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันอาการปวดหัวเนี่ย
อืม
เห็นไปตรวจเบื้องต้นหมอว่าน่าจะเป็นไมเกรนด้วย
แล้วหลังจากนั้นยังไงคะคุณพ่อได้มาเจอกับตัว Balance P ได้ยังไงคะ
พอดีลูกชายครับ ลูกชายเขาก็แนะนำ
ค่ะ
แนะนำว่าเออไอตัว Balance P เนี่ย น่าจะลองดูนะ อาจจะช่วยได้
ค่ะ
ปกติผมไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีความรู้หรือว่าไม่ค่อยจะสนใจเรื่องอาหารเสริมเท่าไหร่
อ่าค่ะ
ก็ลองดูก็ไม่เป็นไร ผมก็เลยลอง
ค่ะ
หลังจากกินแล้วผม ผมรู้สึกถึงความแตกต่างเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะ อย่างแรกเลยเรื่องอาการปวดหัวเวียนหัวเนี่ย
ค่ะ
ไมเกรนอะไรเนี่ย มันค่อนข้างจะ จะหายไปมากเลย ปกติแล้วสมัยก่อนเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมต้องมีแล้วปวดหัวเนี่ย เวียนหัว
ประมาณกี่ครั้งคะหนึ่งอาทิตย์จะต้องเราจะต้องปวดหัวเท่าไหร่
ไมเกรน อย่าง อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีสองครั้งละ
อืมที่บอกว่าเป็นหนักจนถึงขั้นจะอาเจียนก็คือต้องมีละสองครั้ง
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วพอ พอผมมาเริ่มลอง ลองทานบาลานซ์พีของลูกชายเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันห่างขึ้น
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่มีเลย อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยไม่มีเลย
อืม อืม
มันห่างมาก
อืมก็คือระยะของอาการเริ่มเริ่มห่างไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ ใช่เราสังเกตดูว่า เออ มันก็ มันก็น่าจะ มันก็น่าจะได้ผลระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เรื่อง เรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดนี่ผมไปตรวจดูครั้งล่าสุดก็ลดลงไปมาก
อ่า
ลดลงไปมากเลย
ก็คือคุณหมอนัด follow up คุณพ่อก็ไปตรวจค่าคอเลสเตอรอลเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
ใช่ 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 ล่าสุดนี่จำได้ว่าวัดมาแล้วมันได้แค่ร้อยกว่า ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบกว่า
จากสามร้อยกว่า
จากสามร้อยเนี่ย อืม
โอ้เห็นคุณพ่อบอกว่ามีมีผลให้เราดูด้วยนะเดี๋ยวเราจะ
ใช่
insert ให้ดูนะคะว่าจากสามร้อยกว่านะคะค่าคอเลสเตอรอลเหลือไปที่ร้อยกว่านะจากการทานตัวบาลานซ์พีตัวนี้แล้วอาการนอนหลับของคุณพ่อล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เออก็ดีขึ้นนะ เออ ผมหลังจากทานบาลานซ์พีเข้าไปก็นอนหลับรู้สึกจะนอนได้นานขึ้น ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
อืม
แล้วบางครั้งตื่นมาก็ ก็หลับได้ง่ายขึ้น หลับได้ง่ายขึ้น
อืม
สังเกตถึงความแตกต่างได้ ได้ชัด ได้ชัดเจนเลย
ค่ะ คุณพ่อทานตัวบาลานซ์พีนี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ปีหนึ่งได้แล้วมั้ง
ปีหนึ่งแล้วนะคะ
อืมประมาณประมาณปีนึงได้แล้ว
โอเคงั้นเชลอะค่ะอยากให้คุณพ่อนะคะแนะนำกับคนที่มีปัญหาเดียวกันกับคุณพ่อค่ะเรื่องคอเลสเตอรอลสูงมากนอนไม่หลับปวดหัวอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อ
ผมก็อยากจะแนะนำนะ คนที่มีปัญหาเรื่อง เรื่องคอเลสเตอรอล เรื่องไมเกรน อย่างผมเนี่ย เรื่องมีปัญหาเรื่องการนอนอะไรเงี้ย หลังจากที่ผมได้มาทานบาลานซ์พีรู้สึก ผมมีความรู้สึกว่ามัน มันดีขึ้นนะฮะ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันแบบดีกว่าเดิมอะนะครับ แล้วก็เราคงห้ามเรื่องการกิน เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตแบบที่หมอแนะนำทุกอย่างคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราน่าจะมีตัวช่วยสำหรับทำให้ชีวิตเรา
อ่า
ดีขึ้น อย่างเช่นบาลานซ์พีเนี่ยผม ผมน่าจะกล้าพูดว่าเขาทำให้ ให้ชีวิตผมดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นระดับหนึ่งเลยล่ะ
ทางบริษัท Balance Brand นะคะยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ได้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เข้าไปดูแลสุขภาพนะคะของลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความสนใจนะคะก็ทักไปที่เบอร์ติดต่อข้างล่างได้เลยค่ะทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์นะคะเรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ